ท้ายแล้วเป็นทางด้านตาต้ายนบ้านแท่นครับพลิกชนะคะแนนโยธินดับรังสารคามไป ผลคะแนนก็ทั้งสามท่านครับเห็นในทิศทางเดียวกันครับกรรมการอรัญนุชกลางกรรมการสายันเรือนเรืองแล้วก็กรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวครับให้ตาต้าสี่สิบเก้า สี่สิบแปดทั้งสามเสียงครับ เอาละครับดำเนินมาถึงคู่ที่สามของรายการครับ มวยคู่นี้ก็เป็นการพบกันระหว่างนักชกมุมแดงครับรุ่งเรืองเล็ก ป.อำพลนครอุบลครับพบกับเพชรภูผาศิษย์เจ๊แดงครับ มุมแดงนี่กำลังเห็นเดินลูดเชือกละลำอยู่ที่มุมนะครับ ก็คือทางด้านรุ่งเรืองเล็ก ป.อำพลนครอุบลครับนักชกหนุ่มวัยสิบแปดปีจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ มีชื่อจริงว่านายพงพิษสิงห์แก้วครับ มีนายแพทย์วีรชนเป็นหัวหน้าคณะ แล้วก็ป.อำพลนครอุบลเป็นผู้สนับสนุนครับ ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจ่าติ๊กอุบล รุ่งเรืองเล็กนี่อายุสิบแปดครับแต่ผ่านการชกมาถึงเจ็ดสิบเก้าครั้งด้วยกัน ในจำนวนนี้ก็มีชนะหกสิบแพ้สิบเก้าครั้งครับฟอร์มหลังสุดก็แพ้คะแนนเพชรธรรมราชศักดิ์ทวินที่เวทีมวยรังสิต ส่วนคู่ชกวันนี้ครับคู่ปรับเก่าครับเพชรภูผาศิษย์เจ๊แดงนักชกวัยสิบเก้าปีจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ มีชื่อจริงว่านายสุภกิจนวะคุณยิ่งยง ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์เจ๊แดงครับมีปลัดวิทยาสุรินทร์ครับเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย ชกมาแล้วทั้งหมด แปดสิบครั้งครับ ชนะหกสิบห้าแพ้สิบห้าครั้งครับฟอร์มหลังก็แพ้คะแนน รุ่งเรืองเล็กสอก้องเกียรติหรือว่ารุ่งเรืองเล็กปมงคลนครอุบลครับปอำพลนครอุบลที่นี่นะครับ เรียกว่าวันนี้ได้โอกาสทองครับได้มาล้างตาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่พลาดท่าไปในไฟล่าสุดครับ
เอาละครับมาตามกันต่อครับว่าจะเป็นแก้มือนะหรือว่าจะเป็นแก้ยิ่งแก้ยิ่งยุ่งนะครับนี่คือสถิตินะครับของนักมวยทั้งคู่ถือว่าใกล้เคียงกันมากเลย ก็เคยเจอมาแล้วครับถือว่าได้ดูของดีอีกคู่หนึ่งครับ
นี่ครับ วันนี้ได้โอกาสมาล้างตาล้างแค้นครับ สำหรับทางด้านเพชรภูผาครับ นักชกวัยสิบเก้าครับจากแม่ฮ่องสอน คู่แรกนี่คนหลังเข่าครับเสมอไป คู่นี้นี่เพชรภูผาครับ
ถือว่ามาจากภูเขาเหมือนกันนะ
ใช่ครับมาจากแม่ฮ่องสอนครับ เมืองสามหมอกครับ
เอาละครับตามมาต่อยกแรกเลยครับสำหรับศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือด สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดเวทีนะครับได้แก่กรรมการธงชัยทองเสวกครับให้คะแนนสามท่านสายันเรือนเลืองอรนุชกลางและธีรวุฒิศรีละครครับเอาตามมาต่อเลยครับใครจะเป็นผู้ชนะในคู่ที่สามของรายการ
เพชรภูผาในรุ่นพี่ครับ อาวุโสกว่าหนึ่งปีครับ ส่วน ส่วนสูงก็เตี้ยกว่าห้าเซนติเมตรครับ ซ้ายกับขวาครับเพชรภูผาวันนี้มาด้วยความแค้นครับ ก็เดินลุยเดินเบียดตามแบบฉบับครับนักชกจากภาคเหนือนี่ส่วนใหญ่ก็สไตล์นี้ครับ สไตล์บุญลานามวยไทยครับ นี่ครับศิษย์เจ๊แดงบุญลานามวยไทยนี่ประเภทขาแรกขาลุยครับ
เอาครับแหมถือว่าได้ถูกคู่เลยนะครับต่างคนต่างเป็นมวยพันบูทั้งคู่เลย เนี่ยขยับขยับเข้าไปก่อนเพชรภูผาเนี่ยมวยซ้ายด้วย แหมเกือบครับหมัดฮุกซ้าย ยังคงปักหลักกันอยู่กลางเวทีนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยครับ ขอบคุณบริษัทเคมอเตอร์ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัด บริหารงานโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์บริษัท เจ เค เอ็น Global Group จำกัดมหาชน บริษัท ธุรกิจห้าดาวนะครับสร้างงานสร้างอาชีพโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 และบริษัทมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าจำกัดครับอ้าวตามเลยครับ
คู่นี้นี่ ค้างคาใจกันมาจาก วิกรังสิตนะครับ เชื่อว่าจะดุเดือดเร้าใจครับหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับน้ำหนักเท่ากับคู่ที่ผ่านมาเลยครับ ผ่านไปสองคู่นี่โอ้โหเด็ดสมชื่อศึกเลยนะครับ มวยเด็ดสังเวียนเดือดก็เจอกันหน้าจอช่อง เจ เค เอ็น นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับ สองช่องทางครับในการรับชมครับแล้วก็ทางโลกออนไลน์อย่างที่ผมได้เรียนย้ำไปนะครับทาง Facebook Fanpage มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าแล้วก็ YouTube Channel ของมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าด้วยนะครับก็จะมีไลฟ์สดนะครับไปพร้อมๆกันเลยนะ ทุกวันเสาร์นะครับเรามีนัดกัน ยกแรกนะครับ จังหวะก็โอ้โหหมัดมาจิ้มไปตรงๆเลยครับหมัดขวาของทางด้านรุ่งเรืองเล็กครับ
นี่ครับเปิดก่อนได้เปรียบครับทางด้านรุ่งเรืองเล็กว่ามาอย่างนั้นครับ พยายามกระแทกหมัดขวาเอาแล้วเตะขวาต่อยขวาตามสูตรครับ แข้งขวาเริ่มจะมาเรื่อยๆครับ ขยับลุยต่อครับเพชรภูผา ใจเย็นไม่ได้ครับไปรับแข้งนานๆไม่ไม่ดีแล้วครับอ้าวแล้วครับโอ้คืนมาโต้ด้วยแข้งซ้ายครับซ้ายกับขวาครับมวยคู่นี้รุนแรงหนักหน่วงด้วยกันทั้งคู่
นี่แหละครับแหมออกก่อนถึงก่อนเลยนะครับมวยซ้ายกับขวานี่ ที่สำคัญเนี่ยทั้งคู่หมัดเด็ดด้วยกันเลย ถือว่าเป็นมวยหมัดอาชีพเลยครับ ขยับเดินเข้าไปเพชรภูผาแหมโอ้ย ไม่ได้ตั้งใจแล้วครับพยายามที่จะเตะเขี่ยขาหน้าแต่ว่าไปโดนจุดสำคัญครับอ่ะไม่เป็นไรครับสู้กันต่อเอาครับเตะตัดล่างคืนไปเพชรภูผา
นี่นะครับรับแข้งซ้ายแล้วโต้ด้วยแข้งขวาทันควันครับเอาแล้วครับหมดยกที่หนึ่งก่อนครับพักสัก
ห่างกันเท่าไหร่รุ่งเรืองเล็กก็ประมาณ สิบแปด สิบเก้า นะครับเพชรภูผานี่ยี่สิบเอาละครับซ้ายหนักแรงจากแม่ฮ่องสอนเริ่มจะออกแล้วครับอ่ะเสียจังหวะไปนิดนึงครับ
นี่ครับเปิดฉากมานี่เพชรภูผาเดินหน้าลุยครับ เริ่มจะทำเกมตั้งแต่ต้นเกมครับอ้าวแล้วครับต่อยหมัดขวามา รุ่งเรืองเล็กจับในมัดได้ครับเลาะเลมไปเรื่อยหาจังหวะเสียบครับแหมยังยังยังตีไม่ได้ครับอ่ะมาหาความชัดเจนกันต่อครับ
แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยน่าจะมีสัญญาณความเดือดแล้วครับ โดยเฉพาะหมัดของทั้งคู่นี่ยังไว้ใจได้ครับอ้าว เตะขวาก็ยังติดบังอยู่ ขยับเข้าไปครับเพชรภูผาแม่แต่หมัดของ ทางด้านรุ่งเรืองเล็กนี่มีจังหวะแล้วแกออกเลยนะครับ
นี่นะครับต่างฝ่ายต่างเกม
นี่ครับ
เดินอ่าโอ้เอาแล้วโดนทั้งคู่ครับเอาแล้วครับแม่เปิดหน้าท้าดวลครับเดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะพลาดก่อน
จังหวะโอ้ยอุ้ยอุ้ยแม่ ว่าเตะซ้ายแรงเลยนะครับเพชรภูผา คู่นี้ใครโดนจังๆใครโดนเข้าจุดโฟกัสก็มีสิทธิ์สูงเลยครับที่จะไม่ได้แก้ตัวครับหนักทั้งคู่ครับ รุ่งเรืองเล็กก็หนักส่วนเพชรภูผาดูครับแม่เกรงกำปั้นแน่นเลยครับหวังจะเกิดให้ได้ครับเพราะว่าหลังๆเพชรภูผานี่เข้าที่สองครับ
นี่นะครับต้องเข้าสู่ความเร็วๆครับเพชรภูผา ชนะมาสักไฟนี่ความมั่นใจก็มีขึ้นมาสูงแล้วครับแต่บอกว่าไม่ยังงานง่ายครับไปเดินเข้าหานักชก เก่าเก็บโอ้ย้โดนบวกครับโอ้ไม่เป็นไรครับถือว่าพลาดครับไม่เป็นไรกรรมการให้โอกาสครับ
โอ ยแม่ นี่สัญญาณเตือนแล้วนะครับหมัดของรุ่งเรืองเล็กครับมาเป็นชุดแล้วครับอาการไม่ดีครับเพชรภูผาโอ้น่าจะยังเมาอยู่ครับ ต้องประคองตัวให้ฟื้นไปก่อนโอ้หมัดหนักจริงๆครับรุ่งเรืองเล็กขยับเดินขยับเดินแม่ดูก็เลือดเย็นเหลือเกินครับพยายามเลือกเอา
ไม่มั่วด้วยนะครับรุ่งเรืองเล็กคือได้จังหวะต่อยเมาแล้วก็เนี่ยครับโอ้โหแกเนี่ยครับเลือกแล้วออกอ่าฟื้นไม่ฟื้นครับเพชรภูผาครับโดนไปเมื่อสักครู่นี่เห็นเลยนะครับว่าตาลอยครับ
ต้องเรียกสติขึ้นมาโดยเร็วครับเพชรภูผาเตะซ้ายมา ลุงเราเนี่ยก็ไม่ผีพลามครับมั่นใจว่าได้ชุดนั้นแล้วก็น่าจะเพียงพอครับ เอาละครับบวกด้วยหมัดซ้ายเสียบขวามาโอ้ยเอาละครับเริ่มจะเป็นใจครับในการทำเกมของรุ่งเรืองเล็กจังหวะเสียบมาอีกแล้วครับเพชรภูผาในยังทำเกมไม่ค่อยจะได้นะครับ
โอ้โห แหมทั้งหมัดทั้งเข่าเลยครับตอนนี้เรียกได้ว่าอันตรายทุกลูกจริงๆครับของรุ่งเรืองเล็ก ตัวเพชรภูผานี่หัวใจครับสุดยอดอยู่แล้วโดนเข้าไปตอนนี้เหมือนจะฟื้นแล้วนะครับขยับเดินต่อโอ้เนี่ยหมัดฮุกซ้ายครับต่อยก่อนถึงก่อนเลยครับหมัดของรุ่งเรืองเล็ก
เวลายังเหลืออีกเยอะนะครับ นี่เป็นเพียงยกที่สองเท่านั้นครับ เสียอาการไปเล็กน้อยครับเพชรภูผาน่าจะฟื้นครับโอ้โหแม่เตะเสียงดังฟังชัดเลยครับดังเปี้ยครับจังหวะที่หวดแข้งขวาครับรุ่งเรืองเล็ก
โอ้ได้ยินเสียงก็แสบแทนครับ ต้นน้ำในแรงยังเยอะมหาศาลครับอ้าวแล้วครับเตะขวามาอีกหมดยกครับหมดยก
ต้องพยายามเอาคืนนะครับยกนี้ของเพชรภูผาครับโอ้โหแกแกเดินหน้าตาน่ากลัวเลยครับแหมเกรงกำปั้นแน่นหวังจะเอาให้อยู่เหมือนกันครับได้คืนหรือไม่ได้คืนครับ
เพชรภูผาอ้าวจิ้มซ้ายขึ้นมาเอาแล้วครับจังหวะนี้ถึงวันนาทีต้องแลกครับอ้าวแล้วซ้ายมาเริ่มจะทำงานได้ครับแข้งซ้ายเริ่มจากคลำเป้าเจอ โอ้เดินบวกศอกอีกลัดในได้เพชรภูผาสกรูถอยหลังแล้วเสียบเข่าขวาเข้ามาเอาละครับเป็นเกมที่ค่อนข้างจะดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ก็เรียกได้ว่าสถานการณ์ของทางด้านเพชรภูผานี่มันบีบนะครับ จะอยู่ข้างนอกก็โดนหมัดเข้ามาข้างในเนี่ยยังพอมีลุ้นครับในเรื่องของการปั้มวงในเผื่อรุ่งเรืองเล็กเนี่ยจะหมดแรงฮะเอาครับเกาะคอได้แล้วตี แบบนี้นะครับต้องมาบ่อยๆมาทีๆ ขยับเดินต่อเนื่องเลยครับเพชรภูผาเอาซ้ายหลุดโดนขวาตามเลย
โอ้ยลูกนี้โดนหักทิ้งไปครับ โชว์พละกำลังโชว์เหลี่ยมครับรุ่งเรืองเล็กอ้าวเพชรภูผาโอ้โดนบวกอีกแม่เริ่มจะเสียขบวนอีกครั้งครับทางด้านเพชรภูผา ไม่เป็นไรครับเวลายังพอมี
น่าดูเข้ามวยขัดขัดกันเกินนะครับเพชรภูผาครับอ่ะหมัดเวียงไปครับอ่ะหมัดหมัดมวยไม่แน่นะครับแล้วก็เป็นทรงคล้ายๆกันด้วยครับซ้ายมาขวาคืนไปครับอ่าพยายามจะต่อยครับอะไรก็เป็นไปได้ครับกำปั้นเขาบอกว่าไม่ไม่มีรูนะครับมาแต่ดูครับโอ้โหช่วงล่างแกโดนเป็นแกว่งเลยครับ
นี่ครับพอเปิดเกมมาแล้วความรัดกุมก็หายไปครับเพชรภูผาแต่ไม่เป็นไรครับโอกาสก็ยังพอมีครับเวลายังมีเหลือให้ทำเกม เพชรภูผาโอ้เก่งหมัดซ้ายแต่โอกาสต่อยยังไม่ค่อยจะเจอครับ
โอ้แฟนมวยที่เชียร์นั้นมุมน้ำเงินอยู่เนี่ยบอกว่าขอทีเดียวครับ อยากจะให้โดนสักทีครับว่ารุ่งเรืองเล็กเนี่ยจะมีอาการหรือเปล่าแต่ว่าต่อยเนี่ยยังไม่โดนเลยนะครับ มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจแต่ว่ายังหาความแม่นไม่เจอ
โดนไปชุด เมื่อยกที่สองนี่ดูว่ามันก็อ่อนแรงไปเยอะเหมือนกันนะครับ
ต้องแรกต้องลุยครับเพชรภูผาเก่งหมัดซ้ายครับแข้งซ้ายมาก็ยังไม่เข้าเป้า อือหืออ้าวแล้วครับทิ้งหมัดซ้ายก็ยังไม่ได้ครับแม่ไม่ค่อยจะเป็นอย่างครับตอนนี้เพชรภูผาแต่ยังต้องบวกครับเอาแล้วครับ หวังว่าจะมีปาฏิหาริย์บ้างเพชรภูผา
นี่ต้องมาแบบทีๆแบบนี้ครับ เดินเข้าไปเพราะว่ายกนี้เนี่ยเพิ่งยกสามเองนะครับยังมีเวลาให้กับเพชรภูผาอีกเยอะเลยครับ ตอนนี้นี่รุ่งเรืองเล็กพยายามที่จะคุมเกมนี่ฮะหมัดมาแล้วครับเอา โอ้แต่ก็ดูพอเข้ามาวงในเพื่อปิดเกมเลยครับรุ่งเรืองเล็ก
พยายามจะกดไว้ก่อนเลยนะครับ ในช่วงท้ายๆปลายยกที่สามครับ ความแม่นยำนี่แม่นกว่าเห็นเลยนะครับรุ่งเรืองเล็กอ้าวหลุดหลุด มียิ้มเขินๆครับซ้ายดูครับการเข้ามวยของเพชรภูผาวันนี้ดูหละหลวมไปหมดครับขาดเกินหมดเลยครับ
ก็ด้วยความตั้งใจนะครับพยายามอยากจะเอาคืนให้เร็วที่
ต่อครับเพชรภูผายกนี้เดินเข้าหาไม่น่าจะพอต้องวิ่งครับเพชรภูผาอ้าวแล้วสับศอกซ้ายมา อ้าวแล้วครับโอ้โหกระโจนฟันสองลูกนี้กะจะเอาให้หลับกะจะเอาให้แตกครับ
อ่ะเหวี่ยงไปครับมาแต่ดูโอ้โหเหลี่ยมแกบิดแกหักนิดเดียวครับหัวทิ่มอีกแล้วครับเพชรภูผาอ่ะ ตื้อเท่านั้นเขาบอกว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลกครับต่อยไปฟันไปครับมาแต่ตอนนี้ตอนนี้สวมวิญญาณงูเหลือมแล้วครับรุ่งเรืองเล็กก็พยายามจะเข้าในเก็บกันอาวุธไว้ก่อน
เนี่ยก็พยายามปิดเกมครับรุ่งเรืองเล็กแต่เพชรภูผายังไม่ละความพยายามครับจับไหนมาเสียบขวาครับรุ่งเรืองเล็ก เพชรภูผายังหาความชัดเจนไม่เจอครับ ยังต้องคลำเป้าต่อไปครับเพชรภูผา
ครับแม่เพชรภูผาขยับเดินต่อครับหมัดซ้ายนี่เกร็งแน่นเลยฮะ กะว่าหมัดเดียวนี่ปิดเกมไปเลยเอาวงในมาแล้วครับ มาแล้วแม่แต่ว่า ล็อกเหนียวจริงๆครับรุ่งเรืองเล็ก หลุดมาได้แม่แต่ว่าจะเข้าไปก็เจอยันไว้อีกครับ
หมดแม่วงในนี่รุ่งเรืองเล็กนี่ เรียกว่าใช้โปรแกรมเหมาเหมาครับ ล็อกไปตีไปมัดแล้วก็ฆ่าเวลาไปเนียนตัวครับ
ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับเวลาหนึ่งนาทีกับสี่สิบวิครับเหวี่ยงไปอ้าวโดนซ้ายเหมือนกันครับรุ่งเรืองเล็กอ่าเสียงเชียร์มาอีกแล้วอ่าประมาทไม่ได้นะครับมวยอย่างเพชรภูผานี่แม่ถ้าได้ฉายสักชุดหนึ่งนี่อาจอาจจะพลิกได้เลยครับ
เอาละครับรอบปฏิหารก็โอ้ยลูกสุดท้ายแล้วไปโดนกระชากทิ้งไปอีกครับเพชรภูผา ไม่เป็นไรครับลุกขึ้นมาสู้ต่อครับฝากความหวังไว้ที่หมัดซ้ายหมัดขวานี่แหละครับ พยายามหวังจะพึ่งหมัดพระเจ้า มัดในมา กรรมการแยกก่อนครับแยกก่อน
โอ้มีแต่ความพยายามครับตอนนี้เพชรภูผา แต่ยังไม่สำลิดผลนะครับอ้าวหมัดมาได้ครับฮุกขวาไปทีหนึ่ง รุ่งเรืองเล็กก็พยายามที่จะ บวกด้วยครับอ้าวมีศอกมา ต่อยฮุกซ้ายไปอีกครับ โอ้แต่ว่าจังหวะเข้าในแบบนี้ ถือว่าทางรุ่งเรืองเล็กเนี่ยได้กินเวลาไปเลย
จังหวะหน้าร้อยนี่ก็ได้ลุ้นเหมือนกันเลยนะครับ รุ่งเรืองเล็กนี่แกใจร้อนครับอ้าวบวกศอก คนที่เชียร์น้ำเงินบอกว่าแดงบวกกันเลยครับบวกกันเลยครับ เหลืออีกสามสิบวิโดยประมาณครับยกสี่ครับ
นะครับเพชรภูผาเดินหน้าลุยต่อครับ วันนี้ก็ต้องชมเชยครับหัวจิตหัวใจนี่แกสู้ได้แบบแม่ เรียกว่าน่าชื่นชมครับเพชรภูผา เอาครับจับในอีกครั้งครับทางด้านรุ่งเรืองเล็กก็เลาะเล็มไปเรื่อยครับ
โอ้ดูฮะถือว่าปิดเกมได้ดีเลยนะครับรุ่งเรืองเล็ก เพชรภูผายังพยายามต่อเอาศอกตั้งเข้าไป องค์ในมาโอ้ยโดนบิดล้มลงไปอีกครับ แม่ถือว่าเข้าตำรายิ่งแก้ยิ่งยุ่งแล้วครับแบบนี้ ไฟก่อนเนี่ยถือว่าสู้กันสนุกเลยครับแต่ว่าไฟนี้ครับรุ่งเรืองเล็กมาดีเหลือเกินครับอ่ะหมดยกที่สี่ครับเดี๋ยวมาตามกันต่อครับ
เพชรภูผาไม่มีทางเลือกแล้วครับ ต่อยหมัดฟันศอกหวังจะพลิกเกมแม่แต่เนี่ยครับโอ้โดนเตะล่างเสียจังหวะไปอ่ะเดินอ้าวต่อยไปครับต่อยไปครับตั้งกำแพงไว้ก่อนนะครับรุ่งเรืองเล็ก
อืมพลิกชนะได้ในวันนี้นี่เป็นสถิติย่อมๆแหละครับท่านเพชรภูผาอ้าวจิ้มมาซ้าย รุ่งเรืองเล็กมัดในเอาไว้ก่อนครับ ปลอดภัยไว้ก่อนรุ่งเรืองเล็ก
โอ้เกมเนี่ยมันมาเปลี่ยนตั้งแต่ช่วงยกสองแล้วนะครับรุ่งเรืองเล็กเนี่ยมาต่อยฮุกซ้ายได้อาการ หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยดูเพชรภูผาก็ดูทำอะไรขาดขาดเกินเกินไปหมดเลยนะครับ ไม่อยู่ในเกมเลย หมัดที่เคยออกได้หนักก็ไม่ต่อเนื่องฮะคล่อมไป ส่วนวงในก็ไม่แข็งแรงครับโอ้ตอนนี้รุ่งเรืองเล็กเนี่ยดูว่ายิ่งต่อยยิ่งมั่นใจครับอ้าวเฮ้ยมาซ้ายแม่นึกว่าวูบครับ
เกือบไปแล้วครับ กองเชียร์รุ่งเรืองเล็กนี่ก็ใจหายแวบเหมือนกันแล้วครับ
จังหวะดึงแล้วมันดึงไม่พ้นนะครับ แต่ยังทนได้ครับยังไม่เข้าจุดสลบยังไม่เข้าจุดโฟกัส ก็พยายามอย่างเต็มที่เลยครับเพชรภูผาครับโอ้โหแต่ว่าวันนี้รุ่งเรืองเล็กต้องชื่นชมเลยนะครับ แกมีทุกลูกเลยครับฝีมือก็ได้จังหวะบวกก็รุนแรงครับซ้าย เหวี่ยงมาจากแม่ฮ่องสอนครับ แต่ว่ามองเห็นก่อนนะครับทำไมทำไมเห็นนี่เปี้ยงไม่แน่ครับ
อืมฟ้า
เดี๋ยวจบคู่นี้คู่ต่อไปนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะครับจิ๊กซอว์สิทธิ์ไทยแลนด์ครับเจอกับพลอยอภิชาสจต้งประจีนครับร้อยเก้าปอนด์คู่ต่อไปดูเดือดแน่นอนครับ
อ้าวอย่าพลาดนะครับแม่ไปจูบบัตรทีเดียวนี่ ต้องบอกว่า พลิกเลยนะครับ เอาครับหมัดซ้ายขวามา โอ้โหเวียงแล้วครับ
เอาละครับเอาเริ่มจะหน้างานหน้างานครับทางด้านรุ่งเรืองเล็กเอาแล้วแม่ อย่าเพิ่งประมาทครับเพราะว่าเพชรภูผานี่ไม่ได้หมดแรงครับแค่เดินเอาเอาเอาละมามายังไงครับยังไง
เอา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 ไม่ดีแล้วครับ เอา โอ้นาทีสุดท้ายนาทีชีวิตครับของ ทางด้านเพชรภูผา
มานาทีชีวิตของคน
โอ้โห
คนที่ถือหางมุมแดงด้วยนะครับ โอ้โหถ้าเปี้ยงนี่หลับหล่นนี่ไม่แน่นะเอ้าเหวียงไปเหวียงไปครับเอ้าเหวียงไป
เรี่ยวแรงยังมีเหลือเฟือครับเพียงแต่ว่ายังยังคลำเป้าไม่เจอครับเพชรภูผาเพราะฉะนั้นแล้วในลุงเล็กอย่าได้ประมาทครับ เพชรภูผาบวกหมัดจิ้มซ้ายจิ้มขวาแม่ก็ยังวืดวาดครับ
โอ้กองเชียร์มุมแดงเนี่ยต้องบอกว่าใจหายใจคว่ำเลยครับส่วนกองเชียร์มุมน้ำเงินเนี่ยโอ้ต้องกลับไปต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่รู้ครับอีกยี่สิบกว่าวินาที
คือจุดเปลี่ยนมันอยู่ในช่วงยกที่สองแหละครับจังหวะที่รุ่งเรืองเล็กเนี่ยต่อยทำเอาเพชรภูผาเนี่ยมีอาการซึมครับและหลังจากนั้นดูว่าพละกำลังก็ลดหายไปเยอะเลยนะครับ
ครับพละกำลังหายไปแล้วก็ความแม่นยำก็ยังเรียกว่าโชคยังไม่เข้าข้างครับ ไม่เป็นไรครับแพ้ไฟนี้ไฟหน้าก็ยังมีให้แก้ตัวกันอีกครับ
โอ้โหอ่ะหมดยกสุดท้ายครับ ไฟนี้ต้องบอกว่าเจ็บตัวพอสมควรเลยฮะทางด้านเพชรภูผา ส่วนคนนี้โอ้โหโชว์ฟอร์มนี่อย่างยอดเยี่ยมครับอาจจะมีเสียวเล็กน้อยครับในช่วงปลายยกที่ห้า แต่ว่าก็คุมสถานการณ์ไว้ได้ครับกรรมการรวบรวมไปคะแนนเลยครับ และท่านสุดท้าย ไม่น่าจะมีปัญหานะครับชูมือให้กับรุ่งเรืองเล็ก เป็นฝ่ายชนะไปครับนี่เลยโฉมหน้าผู้ชนะกลับมาแจ้งเกิดได้แล้วนะครับ แล้วก็ย้ำแค้นไปได้อีกครั้งหนึ่งครับรุ่งเรืองเล็ก